เพื่อนช่างทั่วประเทศฟังทางนี้ พบอิทธิ์พิชิตโชค พร้อมแล้วที่จะรับคำท้า จะร้านใกล้ร้านไกล รายเล็กรายใหญ่ รายใหม่รายเก่า เราไม่เกี่ยง เพียงคุณพร้อมรับเดิมพัน ที่อยากเจอกัน เราจัดให้ ด้วยกติกาขำๆ เพียงส่ง เอส เอ็ม เอส ชื่อร้านและจังหวัดที่คุณอยู่มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด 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 หนึ่ง สอง แปด เท่านั้น แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการพบอิทธิ์พิชิตโชคนะครับและวันนี้นะฮะผมยืนอยู่ที่จังหวัดอะไรนะพี่เต้ย
สระบุรีครับผม
สระบุรีร้านอะไรอ่ะพี่หลุย
ประเสริฐโทรทัศน์ครับผม
ประเสริฐโทรทัศน์นะฮะและเห็นหน้าทั้งสองท่านนี้นะฮะแขก วี ไอ พี ของผมนี่นะฮะก็แสดงว่าวันนี้ พี เอส ไอ ปทุมพาผมลุยอีกแล้ว วันนี้ต้องมาที่ประเสริฐโทรทัศน์นี่นะฮะเพื่อที่จะมาชวนพี่ประเสริฐเนี่ยเขาเล่นเกม
ครับ
ไปฮ่องกงกับเรามาด้วย
ใช่ครับ
นั่นรู้สึกว่าผมยังไม่ได้เห็นลีลาของพี่ประเสริฐเลยวันนี้อยากจะมาดูแบบโดยเฉพาะส่วนตัวเลยดีไหมฮะ
ครับดีครับ
ถ้าพร้อมแล้วให้พี่หลุยด้วยกันนะพี่หลุยนำทางเลยครับพี่หลุยครับ
มาครับเชิญครับผม
ไปฮะ นี่นั่งรอเราอยู่ตรงนี้แล้วครับพี่ประเสริฐสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ประเสริฐครับไปที่ฮ่องกงกับเรามาด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม
สนุกไหมฮะ
สนุกมากครับ
ได้ไปลุ้นโชคอะไรกับเขาบ้างหรือเปล่า
โอ้รู้สึกจะ เข้าไปในเกมอะไรนะ
ล่าขุมทรัพย์ใช่ไหมฮะ
เออใช่ครับใช่ครับเออได้ครับได้ครับ
ล่าขุมทรัพย์ได้ไหม ได้ด้วยได้ที่หนึ่งด้วยอันนั้นมันเป็นกลุ่มหารกันเหลือไม่กี่เหรียญ
ครับ
<laughs> วันนี้ครับพี่ประเสริฐเชิญด้านนี้ฮะ วี ไอ พี เลยครับ วี ไอ พี เลยนะฮะ
ครับครับ
เขาบอกว่าถ้ามาสระบุรีแล้วไม่มาประเสริฐโทรทัศน์นี่เครื่องตายเลยนะ
ใช่
ไม่ได้นะต้องมาเยี่ยมต้องมาเยี่ยมพี่เขาไหนๆไปหาเราแล้วถึงฮ่องกงวันนี้ผมมาหาพี่ถึงนี่เลยนะฮะ
ครับผม
และไม่ได้มามือเปล่าครับพี่หลุยเขาบอกว่าวันนี้ต้องเอาโชคมาให้ผ่านให้ร้านประเสริฐโทรทัศน์นะ แต่พี่ประเสริฐจะรับไว้ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับ
เพราะมอบโชคนี้ผ่านเกมครับพี่ประเสริฐครับข้างหน้าที่เราเห็นอยู่นี้นะฮะ อุปกรณ์สี่ชิ้นช้อนไม้บรรทัดฝาเบียร์และหมวก
ครับ
ชอบชิ้นไหนที่สุด
ก็ฝาเบียร์แหละครับ
ฝาเบียร์นะฮะ
ครับผม
ถ้าให้เปลี่ยนอีกทีหนึ่งเปลี่ยนไหม
ก็เอาอย่างขาวเนี่ยก็ฝาเบียร์นะครับ
อ๋อเอาอย่างเก่าเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเป็นฝาเบียร์นะ เปลี่ยน
<laughs> รักเดียวใจเดียว
รักเดียวใจเดียวเปลี่ยนจากฝาเบียร์เป็นฝาเบียร์แล้วนะคุณผู้ชมครับและพี่ประเสริฐเลือกแล้วนะครับผมฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องดิวรู้กันแล้ว
ครับ
นะครับเรื่องของโชคที่จะได้และอะไรก็ตามที่จะต้องบอกรักฝากใจกันบ้าง
ครับ
เล็กน้อยนะคุณผู้ชมครับฉะนั้นเราเห็นหน้าค่าตาของพี่ประเสริฐนะฮะผู้ชายใจดีคนนี้นะฮะยืนยิ้มเก่งๆอย่างนี้ฮะเดี๋ยวมาดูว่าเวลาเล่นเกมจะขนาดไหนแล้วเจอกันในเกม ดีดฝาเบียร์จ้ะ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เซตเกมเรียบร้อยแล้วนะฮะให้ทั้งสองคู่เนี่ยได้ซักซ้อมกันแล้ว
ครับผม
ตอนนี้เริ่มเข้าฝักแล้วนะฮะทั้งสองท่านเริ่มที่จะรู้กติกากันแล้วนะครับตอนนี้นะฮะธรรมดาแล้วนะครับแก้วข้างหน้าใครก็ตามแต่หลังจากผมให้สัญญาณนะฮะเริ่มดีดพร้อมกันนะฮะ ครบสองฝาก่อนเอาแค่สองฝาพอเพราะมือใหม่ทั้งคู่เลย
ครับ ใช่ครับ
สองฝาก่อนชนะลงแก้วเราเราได้เราดีดไปลงแก้วเขาเขาได้นะฮะฉะนั้นแล้วต้องระวังน้ำหนักกันให้ดีนิดนึงนะครับและนี่คือศึกกระชับมิตรฮะบอกอีกครั้งหนึ่งศึกกระชับมิตรของเราสู้กันฉันมิตรนะฮะฉะนั้น
ครับ
คู่แข่งขันทั้งสองฝ่ายจับมือกันครับจับมือกันดูฮะนี่ฮะเล่นกันแบบเป็นมิตรนะฮะเดี๋ยวก็รู้ฮะเดี๋ยวก็รู้นะฮะ
ครับ
และสู้กันแบบสองในสามนะฮะ
ครับผม
สองในสามนะครับซึ่งถ้าพร้อมแล้วนะฮะยกที่หนึ่งสำหรับดีดฝาเบียร์เริ่มครับ คุณผู้ชมครับดูฮะดูฮะนี่เอาจริงแล้วนะฮะเอาจริงแล้วนะฮะ เอาจริงแล้วนะฮะเอาจริงแล้วนะฮะคุณผู้ หรือพี่หลุยจะนั่งเฉยๆแล้วรอแจกแต้มจากพี่ประเสริฐ <laughs> อุ้ยเกือบให้เขานะเกือบ ไปแล้วหนึ่งฮะประเสริฐโทรทัศน์นำไปแล้วหนึ่งฮะเดี๋ยวดูฮะ นี่คือความพยายามครับไม่มีอะไรได้มาง่ายๆจริงๆเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับโอ้โห
เลยวันนี้
พอบทจะลงนะ โอ้โหพอบทจะลงก็ลงง่ายๆอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับต้องประกาศแล้วฮะตอนนี้ฮะ พี เอส ไอ ปทุมธานีครับในเกมดีดฝาเบียร์นำประเสริฐโทรทัศน์อยู่หนึ่งต่อศูนย์ครับคุณผู้ชมครับถ้าพร้อมแล้วยกที่สองเริ่มครับโอ้โหงานนี้แหละฮะอุ้ย อุ้ยดูทักทายได้หวาดเสียวมากทักอุ้ยเอ้ยไม่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา น้ำหนักได้แต่ทิศทางไม่ได้ฮะ และเทปนี้คงน่าจะใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีโอ้ยเรียบร้อยครับคุณผู้ชมมาแล้วหนึ่งฮะมาแล้วหนึ่งฮะ พี เอส ไอ ปทุมฮะ
ล้างมือตาม
เออเดี๋ยวนะฮะโทษนะฮะเห็นอย่างนี้มาแล้วหนึ่งนะฮะ
ล้างมือตาม
พี่ลุย
เจ้ากันเจ้ากัน
คนไทยต้องตอบแทนกัน <laughs> และก็ตอบแทนเรียบร้อยแล้วเอาครับพี่ประเสริฐ พี่ประเสริฐอีกอันเดียว ถ้าพี่ประเสริฐให้พี่หลุยฮามากเลยนะอุ้ยโอ้โหตอนนี้ตากล้องผมตะคริวกินแล้ว ไม่เคยเจอเกมที่เนิ่นนานขนาดนี้นะฮะแต่อย่างที่บอกเราไม่มีการตัดต่อช่วยนะฮะเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับโอ้โห จบเกมฮะจบเกมอย่างสวยสดงดงามครับสำหรับศูนย์ปทุมธานี
ล้างมือเลย
ล้าวมือเลยนะครับพี่ประเสริฐวิเคราะห์เกมหน่อยว่าทำไมเราถึงพลาดได้
ก็คือไม่เคยลองไงไม่เคย
ไม่เคยลองใช่ไหมฮะ
ครับไม่เคย
แล้วเคยแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เขาอุตส่าห์ให้ขวัญถุงมาแล้วหนึ่งอันโอ้โหคว้าไว้ไม่ได้คุณผู้ชม
ฮะ
รู้สึกยังไงบ้างครับกับเกมของเราครับพี่ประเสริฐครับ
ก็สนุกดีครับ
สนุกดีนะฮะเดี๋ยวถ้าว่างๆได้วนมาอีกนะ
ครับ เมื่อไหร่จะว่าง
<laughs> แสดงว่าอยากแก้มือ
<laughs>
นี่ก็คือความสนุกสนานจากร้านประเสริฐโทรทัศน์ร้านประเสริฐโทรทัศน์ตั้งอยู่ตรงไหนครับพี่ประเสริฐครับ
ครับ ก็หนึ่งทับแปดถนนเทศบาลสี่นะฮะ
ครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีครับ
อ๋อมีบริการอะไรบ้างฮะร้านเรา
ก็ ติดตามตั้งจานดาวเทียม
ครับผม
ครับส่วนใหญ่จะตั้งจานดาวเทียมนะครับ ขายจำหน่ายด้วยครับ
อ๋อ ขายจำหน่ายและติดตั้งด้วย
ครับผม
สมมุติอยากใช้บริการเอ่อไม่รู้จะติดต่อยังไงให้เบอร์โทรสักนิด
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับผม
เก้าสี่เจ็ด
ครับ
สองสองหนึ่งศูนย์นะครับ
นะฮะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ข้างล่างนี้นะครับพี่ประเสริฐยินดีให้บริการด้วยตัวเองเลย
ครับผม
นะฮะเจอกันแน่นอนนะฮะทุกวันนะครับนี่ก็คือความสนุกสนานจากเรานะฮะ
ครับ
จากพี่ประเสริฐจากร้านประเสริฐโทรทัศน์และ พี เอส ไอ ปทุมธานีฮะเดี๋ยวเทปหน้าครับคุณผู้ชมครับผมจะไปที่ไหนอยู่ที่จังหวัดอะไรและที่สำคัญนะฮะจะได้เล่นเกมอะไรจะได้เล่นเกมที่ลุ้นกันทุกช็อตแบบนี้หรือเปล่าคงจะต้องตามลุ้นกันต่อไปนะฮะ
ลืมซ้อมล่วงหน้า
ลืมซ้อมล่วงหน้านะครับเพราะว่าเราไม่เคยบอกใครเลยนะฮะว่าจะได้เกมอะไรนี่คือความเสมอภาคของกัน
ครับ ครับ
สำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับลงต้องลาไปก่อนนะฮะพวกเราสี่คนจากร้านประเสริฐโทรทัศน์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ประเสริฐเมื่อกี้เนี่ยผีจับยัดชัดๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับลงไปได้ยังไงคนดีดก็ยังงง <laughs> นี่ฝีมือพี่ประเสริฐล้วนๆ <laughs> แหมนี่ถ้าแข่งกันสามฝานี่น่าจะห้าทุ่มครึ่งนะพี่เต้ยนะ <laughs> น่าจะห้าทุ่มครึ่งนะ